นะคะ
ครับ ครับเอออีกยาย
<laughs> อ้า
แรง
วนะคะ อ่าตอนนี้เรามาประชันเสียงนะคะ
แรง
ระหว่างพี่ออไทยแล้วก็
เอาเอาพี่เอาได้
น้องนโมอ้าว
เสียง
<laughs>
เสียง รับนี่
พุนาพุนาพุนา
เสียง
คักขนาด <laughs>
เสียง เออนอนเอาพี่เอาได้เอาได้
โอ้ ประชันเสียงนะคะแม่แม่ประชันเสียงกันค่ะ โอ้ พี่ออไทยไหวไหมลูก อ่าพี่ออไทยไหวไหมลูก อ่าสู้เสียง
เอาเอาได้สามคะแนนแล้วพี่เอาได้เอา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 
อ่าสู้เสียง สู้เสียงน้องไหวไหมลูกเออ
เสียง
สู้เสียงเด็กหน่อยเดี๋ยวบอนี่ นี่ โอ้ สุดยอดนะคะ สุดยอดนะคะ สุดยอดเลยนะคะ โอ้โห นี่ สุดยอดเลยนะคะ อ่ะเออ เห็นไหม
ครับก่อนครับก่อนครับเสียง
อ่าพี่ออไทยบอกว่า
ครับก่อน
ห้ามดื้อห้ามซนนะคะ พี่ออไทยบอกน้องนะคะ อ่า ห้ามดื้อห้ามซนค่ะ มาดูกันมาดูกัน
ครับ
<laughs> โอ้ คักขนาดค่ะแม่แม่ค่ะ นี่นะคะ
มาแข่งเสียงอีกแล้วครับพี่เอาได้เด้อ
อ่า วันนี้
บ่มีงาโชว์นำเพิ่นนะ
อ่า ในเช้านี้เรามา
งาปลอมใส่
พาพี่ออไทยมาประชันเสียงกับน้องนโมนะคะแม่แม่ประชันเสียงประชันเสียง
งาปลอมมาก โอ้ยมีมีที่ฝากไปเด้อนั่นี่โจ้อีกแล้ว
น โอ้โห
พอท่านบอกให้นอนเลย
อ้ อันนี้ท่าอะไรนี่
พอท่านบอกให้นอนเลย
อ๋อ
ตาคุณจ้า จ้า
ครับผม
เอาหอยมาให้จ้า
จ้าจ้าแล้วได้ได้
เงี้ยนเพิ่นก็มีอีหล่าเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเฮ็ดท่าหยังล่ะนี่
นี่เขาเรียก
อุ้ย
จ้า
ท่าอะไร
เอาไปให้ละ
ขอบคุณค่ะยะอันนั้นตีย่ายไปงุ้มถุงด่าจ้าแยกเฟิง
ครับ
ถูกไหม
นี่
งุ้มตีขอบคุณย่ายหลายๆ
อุ้ ยนี่นะคะแม่แม่
เพิ่นเอิ้นท่าหยังครับ
ดูก่อนนะคะ ดูก่อนนะคะ
คนนั้น
แต่เนี่ย
โอ
แม่เขียวว่าพี่บ่พูดงานหน้าไปพุ่นเนาะ
้ เนาะ
โอ้ยกันว่าท่านได้บอกให้นอนนอนแล้ว
กล้องก็จักสิไปทางใดครับ
เออ
ครับผม
อุตส่าห์อุตส่าห์เดินมาด้านหน้านะคะ แต่ว่าน้องนโมหันหน้าไปฝั่งนู้นนะคะแม่แม่ไม่รู้จะเดินตามนะคะ ถึงไหนนะคะนี่ อ่า ไม่รู้จะเดินตามน้องนโมถึงไหนนะคะ อ่า เราจะมาประชันเสียงนะคะ สู้เสียงน้องไหวไหมลูกเออ
นะโมบอกว่า
เอาเดี๋ยวเอาเสียง
น้องอพี่อไทยสู้เสียงน้องไหวไหม
น้อง
อ่า
น้องหลายเจ็บคอเพิ่นว่า
เสียงแข็งหลายเลย
<laughs> โอ้
แม่เราได้พี่เราได้กินน้ำแข็งหลายมาละ
ไปหายาอมเท่
เออได้หายาอมเท่ๆงานนี้ งานนี้เราได้หายาอมแน่ๆเลยนะคะแม่ๆค่ะ งานนี้เราได้หายาอมให้กับอ่าพี่อรทัยแล้วก็อ่าน้องนโมนะคะ แล้วก็พ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ นี่เออ เรามาประชันเสียงค่ะแม่ๆค่ะ มาประชันเสียงกันค่ะ งานนี้ลูกอมงานนี้ต้องได้ลูกอมต้องเข้านะคะ นี่ <laughs> ต้องได้เข้าแน่ๆเลยนะคะแม่ๆ
ไปสาส่วนตัวไหมครับ
เออ อะไรลูกไปไหนไปไหน
ฮะ
ไปไหนไปไหนลูกไปไหน
ป้า
โอ้นะคะ ดูนะคะแม่ๆดูนะคะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นพี่เอาไทยสิกลับบ้านแล้วเร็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 ว
อ่า
กูจะไปอาบน้ำครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอย่าเฝ้าไปเด้อลูก
สิไปอาบน้ำ
นี่นะคะ
มันข่อยไปนะเที่ยงก็บ่ได้กลับบ้านดอก
อ่า
ข่อยฟัน
<laughs>
หายใจนะโมงไปออกเบิดเลย
สายปานนี้แล้วแม่นว่าบ่ได้เข้าบ้านดอกนี่หนูว่านี่ <laughs> โอ้ยเนาะ เพิ่นเครียดผู้ใดล่ะนี่เฮ้อก็เป็นนอนเจียกนอนกิ่งคักแท้นี่เฮ้อ
นอนประท้วงนอนประท้วง
นอนประท้วงคักแท้นี่ โกรธให้ใครครับผมนี่ ฮะ โกรธใครครับผม
โทั่วโทั่วให้แม่แม่
เอ้ยดูนะคะแม่แม่ ดูเอานะคะ ดูเอานี่เอาไหนเสียงเสียงโอ้โชว์ง่าโชว์ง่าค่ะนี่เบยโอ้ โอ้ โอ้โอ้
ย้อน
โอ้
ผีได้นั่น
คักเลยเนาะคักเลยเนาะเออเออเอ้ยพี่บ่กล้า อุ้ยพี่บ่กล้าค่ะแม่แม่ค่ะพี่บ่กล้าค่ะอู
เออ
้
พี่บ่กล้า
ประชันประชันนะ
นี่เอาเอา
น่าน่าน่ามันเป็นเมโม่ได้
โอ้ ย
อ่าสองหาสองเมื่อรอบ
โอ้
ใส่
ย
ตีตีดาบนี้ตีดาบ
ผีด่างเลยเอิ้นดื้อแท้
นี่นี่ดื้อแท้นี่พี่ลงโทษแล้วนะคะนี่นี่พี่สะพี่ออไทยลงโทษแล้วค่ะนี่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 โอ้ยเก่งหลายค่ะมีตบหัวพี่พร้อม
บอกให้ขับ
โอ้ยบอกให้ขับก็นอนประเทศเดียว <laughs> โอ้
ข้าประท้วง
ย โอ้ยประท้วงเครียดให้พี่งอนให้พี่แล้ว พี่ตบตูด
ไปทางหน้าเดียวได้ก็ตั้งน้ำ
อ่าพี่ตบตูดเออพี่ตบตูด
ว่าท่านได้ช่วยหมดเนี่ย
<laughs> อ่าตบตูดโดนพี่ตบตูดนะคะบอกว่า
ขาบิดบิด
ซนจังดื้อจังนะคะนี่อืม
ได้ได้
นี่นะคะ
ได้เลย
<laughs> โอ้ยคักขนาดค่ะแม่แม่ค่ะคักขนาดค่ะเอ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยพร้อมพร้อมนี่นี่เอาเลยลูกเอาเลยเออ เออ <laughs> โอ้
อ่ะ เฮ้ยทุกอย่างผีเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> อุ้ยคุณอาคุณอา
เอาทุกอย่างผีก่อนนะ
ดีมั้ย
อ่า
หอยอัน
อืมนี่นะคะแม่แม่
อืม
เออ
หอยไม่ใช่เปิง
งานนี้งานนี้อะไรลูกอะไรจ้องอะไรโอ้นี่
เอาพี่มา
โอ้ไปอย่าไปหาอาจารย์เพื่อนเถอะมามา
เร็วเร็วมามา
มามา <laughs> นี่นะคะนี่
พี่
โอ้ยเพื่อน
เออโอ
ว่าส่งงานเลยส่งงาน
อย่าส่งง่ายจะได้หัน
้ เออ <laughs> ส้นง่าจะได้หันตูดให้พี่นั่น
เอาส่งงานพี่มาไทยเอา เอาเลยส่งงานเลยเออ
เฮ้ยดูนะคะนี่กอดกอดกอดไว้เออกอดข้อละกอดข้อเอออ่าล็อกข้อ
กอดได้เลย
ตั้งรับไม่ได้เออ
อ่าล็อกข้อเลยลูก
กอด
อ่า
ก็เลยกด
ล็อกข้อไว้เลยลูกล็อกข้อไว้เลย
นโมบสูง
เอ้ยเอาดูดูเออมวยมวยมวยครูเอก
เออนโมบ
<laughs>
เออเอาเอาแล้วบสูง
มวยครูเอก
บสูงบสูง
สั่นโอ้ได้ยินบ่ล่ะ นางมีว่ายี่สิบสี่กับยี่สิบเก้าหามรับงานมาสั่น บอกว่าเตือนไว้เด้อหามรับงานมาสั่น
เอายกสูงเออเอาแล้ว
ยี่สิบสี่กับวันเกิดยี่สิบเก้าวันสิหาเอาเก็บนม
เออ
หาแต่แม่งแต่บ่มีแล้วครับ
โอ้ยล็อกข้อเลยลูกล็อกข้อเลยอุ้ยนะคะดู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 ค่ะดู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 ค่ะดูเออ เออมาค่ะมาอ่า อืม นี่นะคะ นี่
แดงกินหอยแดงดี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกให้แม่จบคลิปก่อนลูกอ่านี่นะคะ อ่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่าเดี๋ยวจะแวบๆไปหาน้องเพชรจ้าด้วยค่ะอุ้ยพุดาพุดาอุ้ยพอเตยเบิ่งเบิ่งนักเลง
ครับก่อนครับก่อน เนี่ย
นักเลงนักเลงอันนี้เจ้าละคุณ
เอาแล้วไปเอาจะพอกิน
เออนักเลงอันนี้เจ้า
ไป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 เอานักเรียนหานักเรียนแล้ว
เออนักเลงอันนักเลงอันนี้เจ้าแล้วนี่เห็นบ่นี่ <laughs> พอเตยโดนไปแล้วโดนนักเลงหน่อยอันนี้แล้วนี่พอเตยนี่โอ้ยคักเลย <laughs> อ่ะกอดข้อกอดข้อล็อกข้อ ล็อกข้อลูกล็อกข้อเออเออล็อกข้อไว้ลูกล็อกข้อไว้เอออย่าให้ไปได้อย่าให้ดื้อได้เอออุ้ยพุดาพุดาเพิ่นบ่ยอมเลยค่ะนี่อุ้ยน้องนโมก็ไม่ยอมนะคะแม่แม่ อ่าน้องนโมก็ไม่ยอมค่ะ นะคะนี่ <laughs> ต่างคนต่างบ่ยอมกันค่ะนี่อุ้ยคักขนาดเลยค่ะนี่ ต่างคนต่างไม่ยอมนะคะแม่แม่ต่างคนต่างไม่ยอมจ้า อ่ามาดูกันมาดูกันวันนี้เราแวะมานะคะหาอ่านโมนะคะเจ้าแสบซ่านะคะอ่านโมเจ้าแสบซ่าค่ะแม่แม่ เอ้ยคักขนาดคักขนาด <laughs> เว้เห็นบอน้องไปหานะกินแล้วเพิ่นน้องเมื่อยแล้ว อ่าน้องเหนื่อยแล้วนะคะน้องเหนื่อยแล้ว <laughs> ไปแล้วนะคะแม่แม่
บ่เฮาอันนั้นเฮาช่วงเช้าเฮาไปวางเขา
<laughs> ดูดูนะคะดู เย้นโมได้อาหารได้ของกินแล้วไม่สนใจพี่เลยเนาะน่ะเนาะนี่เนาะ อ่า ได้ของกินแล้วไม่สนใจพี่เลยนะคะแม่แม่ดูนะคะดู พอเตสิไปเล่นน้ำโตค่ะ
เจอกะยังไงกะ
อันนั้น บัดเฮาไปไถวานใหม่
กะว่างแล้วกะ
<laughs> อ่ะนี่ได้หญ้าด้วยนะคะทั้งข้าวหลามแล้วก็หญ้านะคะบ้านน้องนโมด้วย
มา
โอ้โห สาวสวยเรามาได้มาบ้านน้องนโมได้กินหญ้าแล้วก็ข้าวหลามนะคะแม่แม่ได้ข้าวหลามกินด้วยนะคะ
เนี่ยเนี่ย
<laughs> อ่าได้ข้าวหลามกินด้วยนะคะ หญ้าก็ได้หญ้าด้วยนะคะนี่ นี่อร่อยอร่อยไหมลูกข้าวหลาม ข้าวหลามอร่อยไหมลูก
เฮ็ดเฮ็ด
เอ้ยดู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  <laughs> โอเคียนเพิ่นให้พ่อคุณพ่อคุณเพิ่นมันทำความสะอาดอยู่
โอ้ยมาหกเฮียนเพิ่น เพิ่นมันอยู่ดอก
อืมพ่อคุณเพิ่นมันอยู่ให้พ่อคุณเราทำความสะอาดเอา
ฮะ
พุ่นน่ะอุ้ยเพิ่นได้แน่กินเพิ่น
อ่า บ่ได้ไปเอาเลยครับมีแต่ ขาเพิ่นหยิบไปเอาไปปลูก
อืม
มื้อเช้าลงเราไปยังมื้อเช้า
คือกันครับ บ่แม่นไปอั่น
<laughs> น้องนโมได้อาหารกินไม่สนใจพี่เลยนะคะหันตูดให้พี่แล้วตอนนี้หันตูดให้พี่แล้วนะคะแม่แม่
บ่แม่นไปถามเขาบ่ จักเดี๋ยวเพิ่น
หันตูดให้พี่แล้วนะคะนี่
รอสิ
อ่า
จัก
นี่นะคะ อ่ะ นี่นะคะสำหรับในคลิปนี้ก็ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ
อ่ะ
ให้กับน้องอรทัยของเรากันด้วยนะคะหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังแรงใจนะคะ ให้กับครอบครัวเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอ่าน้องอรทัยแล้วก็ แม่ขวัญทุกคนขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวไปไต่อึ้งนะเขาว่า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ผมโมกินกันตัวเสมอ
อยู่คิดแต่ว่าบ้านเฮาตกบ่แห้งบ่มีน้ำจากบ้านที่ม่านมาน้ำ